ประทับใจนะคะเกี่ยวกับตัว Exo Umi Min นะคะตัวนี้นะคะคือแต่ก่อนเนี้เป็นคนที่ว่าเข้าห้องน้ำบ่อยนะคะแล้ว
ค่ะ บ่อยขนาดไหน
บ่อยประมาณ7 ครั้งอะค่ะต่อวันค่ะ
อืม เยอะนะ
บ่อยมากค่ะเพราะเจอบ้านใครเนี่ยจะเข้าห้องน้ำก่อนเลยนะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะไปหาหมอแต่ว่าไม่เคยไปคิดอยู่นะคะแต่ว่าบังเอิญมาเจอธุรกิจเอเจลแล้วก็ได้ทานไปนะคะประมาณ2 อาทิตย์เองค่ะแค่ 2 อาทิตย์แค่นั้นค่ะคุณกบนะคะ
อืม ทาน 3ตัว
ค่ะ3 ตัวเลยซ้อนเลยนะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยหายเหมือนกับปลิดทิ้งเลยแล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีกเลยนะคะค่ะ
อืม ค่ะ ในเรื่องของการปัสสาวะ แล้วตอนนี้พี่ไอชาปัสสาวะวันละกี่ครั้ง
ค่ะปกติก็ครั้งสองครั้งแค่นั้นเองค่ะเป็นเรื่องปกติและไม่กลับมาเป็นอีกเลยนะคะ
เป็นเรื่องปกติแล้วนะคะ โอ้โหนี่คือสุดยอดของผลิตภัณฑ์ทีนี้
ค่ะ สุดยอดของผลิตภัณฑ์
มีอะไรอีกไหมอ่ะสุขภาพแข็งแรงดีแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะโอเคค่ะและอีกอย่างนะคะดิฉันเป็นเนื้อก้อนตรงนี้ค่ะนะคะ
เนื้ออะไรอะคะพี่
เป็นเหมือนเป็นก้อนเลยตรงนี้นะคะจะไปหาหมอก็กลัวหมอนะคะตรงนี้ค่ะเป็นก้อนเลยค่ะตรงนี้ค่ะ
ตรงมือ ตอนนี้ อ๋อ ตรงนี้อ๋อเป็นไตไตเหรอคะ
ประมาณนี้ค่ะ เป็นตัว เนี่ยค่ะพอทานไปสักระยะหนึ่งนะคะดิฉันก็เริ่มทานเยอะเข้าไปหลายๆตัวนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะหายโดยปิดทิ้งเลยมาดูอีกทีหายไปไหนอีกหายไปไหนแล้วนะคะดิฉันตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
โอ้โห ตอนนี้นะคะมีแต่ลายมือเงินล้านแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะเงินล้านทำท่าจะมานะคะเพราะอะไรก็หลายอย่างและก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สุดยอด3ตัวนี้นะคะก็คือมดลูกนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหามากเลยนะคะเมื่อเรามีครอบครัวนะคะค่ะมดลูกกระชับหมดเลยนะคะค่ะ
เงินล้านมาแล้วนะ แล้วพี่รู้ได้ไงคะ
ค่ะ ค่ะคนที่บ้านบอกค่ะไม่ใช่คนข้างบ้านนะคะ